สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันในการทำงานนะฮะ งานหนักๆแดดร้อนๆอย่างนี้นะครับ ดูสภาพแล้วกันฮะ ท้องฟ้านะฮะ แดดอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวมา ทำเครื่องดื่มกินกันฮะ แก้กระหายคลายร้อนนะครับผม ไปดูกันเลยครับ จะได้สดชื่นนะฮะมีแรงทำงานต่อ ร้อนๆอย่างนี้นะอย่างที่บอกทำเครื่องดื่มกินกันดีกว่า แก้ร้อนนะฮะ สรรหาสิ่งดีๆให้กับชีวิตนะครับ น้ำแข็งก่อนนะฮะ นี่เอาเลย คาราบาวแดงนะครับ จะได้ถึกๆทนๆนะฮะ นี่เลย กระทิงแดงนะครับ พุ่งชนทุกเป้าหมายนะฮะชนแม่งให้หมด เต็มร้อยนะครับเพื่อกำลังใจนะฮะเกินร้อยให้ไป150เลย เบอร์ดี้นะฮะ แก้ง่วงนะครับ จะได้ไม่ง่วงระหว่างทำงาน น่าจะเต็มกระติกพอดีสปอนเซอร์นะครับผมเสียเหงื่อแดดร้อน นะฮะจะไม่สูญเสียเหงื่อ สุดท้ายนะครับเป็บซี่ดีที่สุดนะฮะ จะดีไม่ดีก็หลังจากที่กินแล้วเนี่ยแหละ เต็มหนึ่งกระติกพอดีครับผม ดูรสชาติกัน ก็เป็นรสชาติที่ ถือว่า พอได้นะครับ รสชาติที่พอได้แต่ปัญหาคือ จะทำงานต่อไหวหรือเปล่าถ้าร้อนๆอย่างนี้ เขาบอกห้ามกินเกินวันละ2 ขวดนะครับนี่ไม่ได้เกินนะฮะอย่างละขวดนะครับ อย่างละขวดทั้งนั้นไม่เกิน เดี๋ยวลองดูฮะ หวดงานก็ 4-5 ชั่วโมงเดี๋ยวจะดูกันว่าจะอยู่ได้ไหมฮะ ไป กินเสร็จก็เดี๋ยวลุยงานต่อนะครับผมก็ <laughs> เหมือนเดิมฮะไร้สาระไปเรื่อยนะฮะ sanim nouw Channel ถูกใจนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับฝาก subscribe ด้วยได้ยิ่งดีตอนนี้ก็ ผู้ติดตามพันกว่าก็ดีใจด้วยนะครับ สำหรับคนที่มาสนับสนุนและไร้สาระไปกับผมนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรไร้สาระมาให้ดูใหม่ครับผม sanim nouw Channel สวัสดีครับผม เอาไปเร็ว